โอ้โหเยี่ยม เยี่ยมบิเชต ยึดไปเลย มันใส่หมวกเพลิงอยู่เลย
ตาย
เรียบร้อยเลย โหทำไมพอเล่นมาวินแล้วแม่งรู้สึกแข็งแกร่งพอมาเล่นตัวนั้นมันรู้สึกบอบบาง
นะ
<laughs> มันข้ามเข้า
เฮ้ยได้ยินเสียง นู่นนี่นู่นไฟตัวหนึ่งรถตู้โดดยิงยิงอยู่นะ
ตั้งหมดซับเถื่อนเลยพี่
ไหนนะนะ
<laughs> เฟี้ยวอ่ะ
พี่บอย สองตัวสองตัวสวัสดด้วย
มันเหงาจังเลยอ่ะ
เออทำทำเสียงผู้หญิงดีมั้ย
เอาเอามันเหมือนเนี่ยมันเหมือนนี่มันเหมือนนี่
แตกหนึ่งแตกหนึ่ง
สวยสวยสวย
โอ้โห พูดว่าอะไรวะไม่ได้ยิน
เอาเหมือนเอาเหมือนผู้หญิงนี่เหมือนผู้หญิง
เออมึงอย่าทำกระแดะเลย
ยังไงอ่ะโอ้จะไม่เป็น
เฮ้ย เอาผู้หญิงอ่ะผู้หญิงอ่ะ
มันพูดธรรมดาแต่
เออเพื่อนธรรมดา
เตงเงี้ย
เสียงมึง
โอ้ย ว่าไงเอาว่าไง
หาเรื่องหาเรื่องครับหาเรื่องระหว่างว่างหาเรื่อง เอ้ยเอ้ยเอาเหรอ
<laughs>
เอออย่าเสียงเนี่ย
สวนสวน
เฮ้ยเดี๋ยวมันเด็กเกิน เยอะหน่อย
มันจะเยอะหน่อย
อ่าแม่งดิสไปไหนหมดวะ แม่งหลายแถว
ตายหมดแล้ว
ทำได้ไงอ่ะ
พูดไงอ่ะรถเด้งอะไรก็ยังไม่มา
เออลืมมาทำไงวะอย่างเงี้ย
ถือถือยาไงแล้วเอาซีแม็กไปใส่แทน
อ่า ย้ายตอนไหน
ยาไว้ไปแทน
นี่ไงได้แล้วพี่
แทนดีเอ็กอะ
ได้แล้วเนี่ยได้แล้วได้แล้ว
ได้ละ
อ่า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 
อย่า
ว่ายน้ำ
โทรศัพท์เขาหายนะ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยมันเคยทำแบบเดินได้อะพี่แบบทำทำไม่เป็นแล้ว
นี่มีดีเนี่ย ทำเดินได้
เออใช่พี่ทำนั้นได้ไง
บนรถบ้านอ่ะ
มันต้องใช้กล้อง
เนี่ยเนี่ยเนี่ยท่าวิ่งดูท่าวิ่ง
มาแล้วมันรับพวกมา
พี่ พี่บอยดูท่าวิ่งพี่บอย
ไงไง เออเออทำไงวะทำไงวะทำไงวะ
<laughs>
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย
ก็ถือก็เดิน
เฮ้ย เอาไงอ่ะ
ก็เดิน
ก็ถือก็ก็เดิน
ดูให้ทัน
นี่ไงพี่บอย
ทำแล้วก็เดิน
เออว่ะเออว่ะเออ
<laughs> ดูให้ทันเลย
เออเออเออ เดี๋ยวว่ะเดี๋ยวว่ะ
เฮ้ย เฮ้ยเอาไงไอ้น้องฮะ
เฮ้ย
เออเออ
ฮะเอาไงฮะ
อะไรจะขนาดนั้น
ผมขอโทษครับพี่
ทำไร ทำไรเก็บพี่หน่อยเฮ้ย
เออ
เฮ้ยมันดูพวกมึงอยู่แล้วเนี่ยบนรถบ้านอ่ะ
พี่
เฮ้ย
อันนี้เล่นแล้วพี่เอ้ยพี่เล่นแล้ว
เฮ้ย
ผมถอดปลั๊ก
เฮ้ย
<laughs> ใช่สันแตก มันลงรถแล้ว เว้ย
เฮ้ย
เมา
เฮ้ยทำอะไรแกเดินได้
แล้วตาย โคตรเสียวอ่ะ
ยังยัง
ยังไม่จบ
เออ
เฮ้ยข้างหน้าสามคนพี่
เออกูมาหลายคนเออเข้าใจ
<laughs>
ไอ้ตี้ บ้านมึงไม่มีรถให้ขับขับอยู่ได้ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย กูหนวกหูเนี่ยมึงลงรถทีเออ
เออลงเถอะ
เฮ้ยบนรถบ้านมี มันดูอยู่ดูอยู่
ไหนพี่พี่กำนันขอดูหน่อยไหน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 มาแล้ว
เดี๋ยวดูนะไอพี่กำนันล่วง
เฮ้ยเอาไงวะ
นี่เดี๋ยวนี้มึงกล้าเดินเหรอฮะ
เฮ้ยทำไงวะทำไงวะไอ้มาร์คทำไงวะ
ก็ทำเหมือนไอ้ทำว่ายน้ำเนี่ยแต่ว่ากดเวลาเดินให้กดเล็ง
อ๋ออ๋อ
อ๋อแล้วอย่าติดเล่นนะกูว่าตายอีกแคมป์รอนานมาแป๊บเดียวตาย แคมป์แคมป์เป็นสิบนาทีตายในภายในสิบวิไอ้บ้า
เฮ้ยเฮ้ย
ดูกำลังพวกกูเลย
ต่อยโลกโอ้โห
เยอะ
ไอ้มาร์กอย่าแหลมมาร์กอย่าแหลมมาร์กรอมาเข้ามา
มันมันมันจะตีโล่
ผมว่ายิงโย่อะ
โหมเนี่ย
โอ้โห
โอ้ยโอ้ยเอาเรื่องเจ็บเจ็บ พี่ฟันดู ได้
อุ๊ยเกือบตาย
ตายพี่ตาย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 หนึ่งตายหนึ่งตาย
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
เอา
หนึ่ง
ไอ้เฟนไอ้ไอ้ไอ้มาร์ค
เก็บเด็กใช้พี่เก็บเด็กใช้เก็บเด็กใช้
อะไร
ระวังระวังไปแล้ว
เอามันดูดดีเอ็กไป
หลังลูก หลังแตกแล้ว หลังจะแตกแล้วใช่ไหม
มันดูดมันดูดไปมันดูดไป
โอเคพี่โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พอแรงหนาวะ
บดระเบิดพี่ระเบิดปะ
ว่ายไปอย่างนี้ระเบิดสูตรไหมครับ
แม่งฉลาดเลยดูดีเอ็กเก็บไปเลย
ระเบิดสูตรปะเนี่ย
เออ ใช่พี่ใช้ได้เลย
ระ ระเบิดตูด ระเบิดตูด
<laughs> เอาอย่างลูกดิเอาอย่างลูก
มันจะยิงโล่พี่บอย รวยไม่รวยวะคุณ
พี่บอลรถบ้านมีพี่รถบ้านมีพี่รถบ้านมี
ดิจิมอนไว้พี่ดิจิมอนพี่บอยอยู่ตรงผม พี่บอยไม่อยู่ตรงผม
โอ้ยไม่ได้
อ้าวนั่นไงโล่แตก
พี่พี่มีบ้านมีป่ะ
แย่แล้ว
ผมอยู่ในห้องนั้น
มีมีโล่อยู่ไหม
เดี๋ยวโอ้โหข้างหลังโล่งแล้วเหรอพี่
หลัง
<laughs>
เออ
เปิดประทุน
ดิดวะดิดวะ
ก็โล่งพอๆกันนั่นแหละไอ้เหี้ย
ฮะ
มาเร็วเค็มเร็วจริงๆไอ้พวกนี้
แหม เขามาขนาดนั้น
โอเคแม่โอเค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 
เอาไปเดี๋ยวครัวหลังบ้านให้ตรงไหนข้างขวา
เจ็บจังเลย
ตาย
พี่เบกัส
ไม่มีของ
สามารถมาโคเหรอ สามารถผม เอ้ยไอคนนี้นี่หว่าจากเซิร์ฟที่แล้วอ่ะเนี่ยเบอร์ยี่สิบสี่อ่ะ
เออ
ขึ้นมาสองป่ะเมื่อกี้ขึ้นมาสองป่ะ
ไอเนี่ยแหละที่ยิงผม
ใช่ใช่พี่พี่รอป่านะพี่บอยรอป่าช่วยผมหน่อย
ใช่พี่หน้าหน้าบ้านหนึ่งตัวพี่หน้าบ้านหนึ่งตัว
ให้พี่ปาดให้ป่ะ
หน้าบ้านหนึ่งตัว
พี่พี่ปาด
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
การเป็นยังไงครับ
พี่ปาดให้ได้นะหลังบ้านนะพี่รีบปาดอะ
มันอยากช้า
มีคนจะเข้ามานะ
ตาย
ตายหนึ่ง
เก็บเด็กใช้เลยพี่เอิร์ธเก็บของก่อนที่มันจะเก็บ
สวยสวยไปหลังอ่ะ
เฮ้ยเอาเรื่อง
โหเต็มเลย
ตัวโลกกูทิ้ง
เหลือกี่ตัวเหลือกี่ตัว
เอ้ยพีดีแห้งเอ้ยไม่แห้ง
อู้เจ็บอู้เจ็บ เยอะยาเยอะเยอะ เดี๋ยวจะตายก็พอละ
เฮ้ยโอ้โหมันเริ่มไม่ไหวแล้วเนี่ยเราเข้าเข้าดิสเปล่า
จะหมดละ
เออพี่พี่ไปรอพี่
ไม่ดิดไม่ดิด
ไม่ดิดแล้ว
โอเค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 มา
ต้องปาดอะต้องทำ Mission Impossible โถมออกไป
ดิดเหลืออันเดียวอ่ะ
มาดิพี่มาผมมา พี่ซันพี่ซันข้างล่าง
เฮ้ยเฮ้ยพี่พี่พี่เอิร์ธลงนะพี่เอิร์ธ
ไอ้เอ้ยรอรอครบพี่นะเว้ยถ้ามันยิงพี่ตรงนั้นอะ พี่รอป่าให้ฝั่งนี้
เดี๋ยวผมจะดิจิมอน
ฝั่งซ้ายมีปะ มาร์ค
มีมีหมดอะมีสองทางเลย
มีพี่มี
ใครอะยิงซ้ายได้ปะใครว่าเอิร์ธเอิร์ธยิงซ้ายได้ปะจะปาดขวา
ทางเสียงเลย
ได้ได้
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมาอีกแล้ววะมาอีกแล้ววะ
นะ ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ตาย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 
สวยพี่สวย
โอ้ย
มันลงมันลงมันลง
พี่ไม่คอพี่
เก็บของเก็บโล่เก็บโล่
โอ้ยเกือบตายโอ้โห
ไป
ยาหมดยาหมดขอยาหน่อย ขอยาหน่อย
พี่ผมผมเหลือโลข้างหน้าโลเดียวพี่โลข้างหน้าเดียวพี่เหรอ
ต้องเก็บโล่ต้องเก็บโล่
ขอยาหน่อยห้องไหนห้องไหน
ตายหนึ่ง
เฮ้ยขอยาหน่อยขอยาหน่อย
สวยมาสวย
ตาย
ตาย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 
ตายหนึ่งตายหนึ่งตาย
โอ้
เหลือสามพี่
ตายตาย
ยาหมดยาหมดยากูหมดยากูหมดขอยาหน่อย
เหลือสาม
นั่งตรงนู้น
ฮัลโหล
พี่ตาพี่ตาเอ้ยพี่บอยพี่ข้างล่าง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 
เฮ้ยพี่เหลือ
ในห้อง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 
กูรอดกูรอด
สี่ตัว เหลือสี่ตัวเหลือสี่ตัว โอ้โหตัว โอ้ผมยิงตายหมดเลยข้างนอก
เฮ้ยด้านหน้าด้านหน้าฝั่งฝั่งรถบ้านมีเปล่าวะ
เหลือไม่กี่ตัว มีมีมีหลังบ้านนะมี ชอบ
พี่พี่
เก็บแม็กแม็กมาดิ
ว่ะแบบนี้
เฮ้ย
ไปไหม
เก็บของผมใช้ดิ
โล่โล่อะโล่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 
โลพี่นะ
เก็บโล่เก็บโล่เก็บโล่สีดิพี่
เก็บรถตั้งหน่อยเก็บรถตั้งหน่อย
เก็บโล่สีเลเก้
เก็บไม่ได้หรอกพี่จะได้เล่นกระเช้าอ่ะ
นี่นะ
ไม่เก็บโล่หรอก
เฮ้ยขอขอตั้งหน่อย
เก็บของผมใช้เลย เก็บของผมใช้เลย
หน้าบ้านเงียบเลยวะ
เดี๋ยวใครนะเก็บมาใช้แล้ว
เก็บเลยเก็บให้หมดเลยแต่ผมยิงแตกหลายตัวอยู่อะ
พี่บอยพี่บอยขอตั้งรถตรงนี้อันนึงอันนี้พี่อันนี้ตรงนี้อันนึงพี่บอยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
มันกับแตกพี่มันกับแตก
เอฟดีอยู่ไหนไม่รู้ ตายพี่ ไม่รู้
ไอ้มาร์กจะเกิดไหมหน่อยมาร์ก
แข็งใจไว้ไม่ผมเอาตัวผู้หญิงลง
อะไรวะน่ะ เอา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 ดีดีเลย มาพี่มามาละ ข้ามมาพี่นะ โหไม่อ้อมบ้านเลยวะ
ผมเกิดป่าตำรวจป่าตำรวจ
ข้างหน้ามันขึ้นมาแล้วใช่ปะ
ป่าตำรวจโล่งเลยเดี๋ยวตุยให้
หรือว่ายังวะสัน
ยังพี่ยัง
รอแป๊บพี่เดี๋ยวผมตุยให้
เฮ้ยอย่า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 
พวกหลังคามีนะพี่นะ
พี่บอยระวังระวังมุมล่างมุมล่างใต้บันได
สุดยอด
เออ
ยิงไปหลายตัวมันเหลือนิดเดียวดูเซิร์ฟเด็กสิบหกคนแปดคน เดี๋ยวผมอ้อมให้พี่
พี่พี่ตรงมาตัวพี่ตรงมาตัวไป
ระวัง ระวังขาระวังขา
ระวังมึงโผล่ไอ้โฟยไอ้เฟ้น
โอเคพี่
มึงมึงโผล่
มันออกไปข้างนอกวะ ตรงไหนตรงไหนตรงไหนขวาขวา
เดี๋ยวผมพี่รอผมรอผมก่อน
ประตูประตูประตูขวาขวาขวา
โอเคพี่ใช่
รอผมอ้อมให้
ล็อกอยู่ล็อกอยู่
ใช่ใช่
เดี๋ยวปาดให้เดี๋ยวปาดให้
เฮ้ยมันขึ้นหลังคามันขึ้นหลังคาระวังหน้า
เอา
ผมไอ้ผมไอ้ข้างหน้าผมไอ้ข้างหน้าผมไอ้
โล่ไม่มีเหรอวะ
รอแป๊บรอแป๊บรอแป๊บ
เล็กผมเหลืออันเดียวพี่
เอ็ดไหน
ตรงรถตรงรถบ้านเองดูตรงรถบ้าน
ไหนใครใคร ใครเหลือเดียว
เฟ้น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 
เลยนะ
เหลือเดียวเหมือนกันเนี่ยพี่
รอแป๊บรอแป๊บรอแป๊บ
จับสักอันสองสองอันได้ไหม เอ็ดแม่เอ็นมึงสุดอยู่แต่บ้านดำ หน้าบ้านจะเข้าหน้าบ้านจะเข้า
เจอเห็นอะไรแล้ว
เดี๋ยวรอแป๊บรอแป๊บ ผมถึงแล้วผมจะถึงแล้วบนบนบ้าน
รถบ้านมีรถบ้านมี ยิงรถบ้านให้หน่อย
บนบ้านมีบนบ้านมียิงไม่ได้
พี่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 ระวังพี่พี่ระวังพี่
รถบ้านไม่แห้งไม่แห้ง อย่ามีปืนไหมที่ไม่ใช่ฟาร์มาส
แบบพี่ไปนะ ไม่มีเลยพี่
มันอยู่บนบ้านตัวนึงไม่ได้ ยิงไม่ได้
โดนโดนมาโดน
เอิร์ธเอิร์ธบอลจะปาดขวานะ
ออกออกเด้อ
แป๊บแป๊บไปได้
ตาย
สวยพี่สวย
ตายตายปะวะ
สวยพี่สวย
มาแล้วมาแล้ว
ตาย
ตาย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 ตัว
เอิร์ธเอิร์ธขอยาหน่อยเอิร์ธยาหมดยาหมด
พี่ตอนพี่เหรอ
เอาเลยเอาเลย
ตาบ้าตาบ้าตาบ้า
เอิร์ธเอิร์ธขอยาหน่อยยาหมด
ตายตายหมด
สวยสวย
ดีดีไอ้แซด
หมดเว้ยพี่หมดเว้ยหมดเว้ย
แซดอัมเมอร์แซดอัมเมอร์เออได้แซดอัมเมอร์
บอกแล้วรู้จักมาร์กเปล่า
โอ้โห
กูเก็บเอ ดี ไว้
ตายตายตาย
ตายหมดหมดหมด
บ้านสองพี่บ้านสองตัวเร็วไปเร็วเร็ว
หน้าตัวนึงหน้าตัวนึงวิ่งหมดวิ่งหมดเป็นไง
โทษโทษ
ตายตาย
มาร์กอิสราเอลรู้จักไหม
เคลียร์ของสิคะเคลียร์ของ
เก็บหมดเก็บหมด
ขอเลี้ยงหน่อยเอ้ย
มี เอส วี ดี ไม่ใช่เหรอ
ไม่มีอะไร
เออเนี่ย
นี่ไง
นะคะ
เอวีดีอยู่ที่พี่
เอสวีดีตัวเนี้ยเนี่ยไม่เห็นแต่แม็กเนี่ย
ผมอยู่ที่พี่เอวีดีอยู่ที่พี่
โอ้ยิงตายเยอะมากฮัลโหล
เก็บเลยพี่เก็บเลยเก็บเลย
ขอยาหน่อยขอยายาด่วนยาด่วน รับยาที่รับยา
นั่นเราไอ้เรา
ใครใครขอยา
ตายหมดเลย
ไอ้เอ็นไปอ่ะ
ซันซันอยู่ไหนซัน
มาเอาเด็กมาดิ
ซันอยู่ไหน
นี่พี่นี่
อ่านี่นี่นี่
มาพี่ขอเด็กบ้างดิเด็ก
ช่วยเก็บเลยช่วยเก็บหน่อยเลยเก็บเลยเก็บเลย
อ่า
ไอ้แซดแซดอะไรวะคืออะไรเนี่ย
เฮ้ยเราช่วยกันเก็บดีขอได้
พี่ช่วย
ผมยิงตาย
เปล่าตัวนี้
เก็บเลยพี่ช่วยเก็บดิพี่
หมดเลย
กูเก็บดีก่อนเลยสัส
ผมยิงตายตรงเนี้ยโอ้โห motherfucker
ขอได้นะ
เนี่ยผมยังไม่ได้ของเลย
นะโลสีกูมีแล้ว
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวพี่ให้เดี๋ยวพี่ให้
ไปแบ่งกันเดี๋ยวไปแบ่งกัน
ไหนแม็กเอสวีดีเอามาเล่นดิยิงบอกแม่หมดเลย
เป็นไงเป็นไงบอกแล้วรอผมคุ้มค่าไหม
มันไม่มาเลยเว้ย
เก็บหมดเลยเก็บสี่เลยผมอะ
เย้โหด
เก็บสี่
พี่ดูรอบบ้านดิพี่
what the fuck
ระบาดไม่มีนะพี่มาแค่เนี้ย
เด็กๆไปไอ้น้อง
รถบ้านมันตายป่ะวะคุณคุณว่ะ
ครูมาเก็บหมดอะ
ไปดูดิพี่ไปดูดิพี่ไปดูดิ ตายพี่ตาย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 
ใช่ไหม
โอ
ตายพี่ตายตาย้
เอฟ ดี อยู่ที่ผมนะ
ขอได้ไหมพี่ ขอได้ไหม
เออรถบ้านผมยิงมันตายเฉยเลยว่ะ
เก็บเก็บเก็บ
เนี่ย
เอ็ดแม่กูคมไป
เย็ด
มาร์คอิสราเอลเราด้วยเราด้วย
ไหนเนี่ย
มาเร็วมาดิสมาดิสเพื่อนมาดิส
พี่มีเป็นเด็ดปะ
แบ่งของกันเซิร์ฟฟาร์มแล้วกันเฮ้ยหน้าบ้านผมขอหน่อยขอหน่อย
อะไรนะ
เอาเลยเอาเลย
หน่อย
เก็บกระเป๋าไปไว้ดีกว่า
แม่ ผมนี่ผมนี่เอ็
อ้าว
เก็บนะพี่
ม วี พี ครับ
<laughs> ไอ้ห่า
เนี่ยไอตัวที่ก็ยิงได้
เอส วีดี ให้ผมเถอะนะ
มาเร็วมาเร็ว
ดูขึ้นมา
เอส วี ดีให้ผมเถอะ
เพื่อนเพื่อนเข้าห้องในเร็วเอาไปไหน
ไปเร็วไปเร็วดิดดิด
ไปพี่ไปเนี่ยพี่เดียว
พีดีพีดีเหรอ
ใช่พี่
โอ้โหมาอิสราเอล เก็บหมด
ไอ้เหี้ยหมดแคนเลย
มีคลิปป่ะมีคลิปป่ะ
เป็นไง ผมไม่ได้อัดคลิป
ไม่ได้ถ่ายดิรออะไรอ่ะ
กวาดกวาดกวาดไว้หมดเลย
ลืมอัด
เออได้พี่อย่างเงี้ย
เออพี่บอยตัดตัดเฉพาะตอนที่เราห้าปีนะพี่บอย
ถอยถอยถอย
อ่าฮะใช่พี่
เออ
เดี๋ยวพี่ดิ้นมาละ
โอ้ยขา
พี่บอยถ่ายตั้งแต่ผมทำทำเดิน